โอ้โห โคซี่นะทุกคน ซีโซ ซีโซโหแลกเงิน อันนี้เป็น อุปกรณ์ดำน้ำต่างๆนะครับ พวกเสื้อผ้า เออแปลกดีไม่ร้อนดี ธนาคาร โอ้ ส้มตำนางฟ้า เอ้ยสมบูรณ์สเก็ตไปนี่ โอ้ร้านต่อผม กับมีชีส เคบับ ฮอลิเดย์อิน โอ้โห ระฆังไทย อืม
อ่ะอันนั้นมาถือเอง
อืม
น้ำอ่ะกระบอกน้ำอ่ะ
ไม่
แยกถือนี่ด้วยถือนี่ด้วยมันลำบาก
อืม อ๋อโอเค
ช่วย
โอ้โห ดีมากคุณผู้หญิงนี้
จริงๆแล้วห้อยก็ได้นะเนี่ย เออทำไมไม่เอามาห้อยกับเป้ เพราะว่า
หืม
เนี่ยเอาขอเหล็กห้อยกับเป้
เหรอ
ขอเหล็กมาด้วย
ขอเหล็กเอามา อืม ทำไมวะ
ขึ้นห้องไปห้อยก่อนไหมจะได้ไปเอาผ้าเช็ดหน้าด้วยย้อนจัง
ไม่ต้องไม่ต้อง ห้อยกับเป้มันดึง มันดึงเป้ให้ลงไปไงมันก็เลยยาก
เชียร์ จะ
เรา
ให้ลงไปได้ไงตอนนี้ใส่กระบอกลงไปก็ไม่เห็นจะดึง
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะคุณท่านอ๋ออ่าวนาง
กิโลเดินไป
โก้โก้โก้ นะครับ
กิโลเท่าไหร่กิโลสามร้อย
ยี่สิบนาทีตาม map Go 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 Cape Amazon อาวาซี
เราก็ไม่ได้ไปมันเป็นสิบปีนะทะเลแบบยังอยากไปเลย
นี่ ไม่ได้อยากอยากไปแบบ ข้ามไปเกาะพีปีอ่ะ
ข้าไปหลีเป๊ะแล้วไง
ก็หลีเป๊ะก็หลีเป๊ะไงพีพีก็พีพีมันเกี่ยวกันที่ไหน
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าพีพีเจอกัน
ที่จอดรถก็มีแค่ข้างหน้านี่เองนี่นะ
ใช่ใช่ แล้วตรงนึงไปไหนวะเนี่ย
ฮะ
ตรงนึงตรงที่เลี้ยวไปทางขวาไม่รู้ไปไหน เจ็ดเจ็ด
ไปสระว่ายน้ำ
สตรีทบาร์ อ๋อ ที่จอดรถค่อนข้างน้อยนะ ถ้าใครก็อ่า
ก็ที่จอดดูตัวเธอมาได้เลย
อ๋อ ก็เล่นเอ็กชแนนก็จะไปที โอ้ไม่อะบิชพีพี
แต่ที่จะเดินเช้าเช้า เดินได้เช้าตอนเที่ยง ทำไมไม่เดินเช้าเช้าเนี่ย ฮะ
หืม
ทำไมไม่เดินเช้าเช้า
ไม่ตื่นไง
ไม่ตื่นอะไรฉันตื่นตั้งแต่หกโมง เธอนั่นแหละ เดินเช้าแล้วตอนนี้ค่อยอาบน้ำแช่ตัวที่อะไรแช่ตัวแล้วมันเดินมันย้อนกลับแช่
จริงอ่ะ ใช่ไหม มีเยอะมีเยอะแช่ได้อีกโอ
ไม่ได้พูดถึงแช่ได้อีกพูดถึงมันร้อน
้ขาวขาว ทำใจร่มๆเดินช้าๆ เดิน
เส้นเลือดในสมองแตกปัก
อืม เนี่ยดูอ่าวนางพาราไดซ์ รีสอร์ทกระบี่ โอ้ ตุ๊กลุกอ๋อ see you on the moon โอ้ นี่เป็น
หันข้างที่หักไปด้านข้างเราไว้ข้างหน้ามันก็ไม่บังแดดสิ ลมที่หัก เดี๋ยวก็ทิ้งก็ไม่ทิ้งไป
อืม มาเชอร์มาเช่ มาเชอร์มาเช่ ร้านสะดวกซื้อ แบรนด์คนไทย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 
ของคนไทยเหรอ
เอ็กชก็เป็นอยู่ที่เป็นร้านนะนะ เป็นยี่ปัวเจ้าดังในกระบี่ก็เลยมาเปิด นี่ตามข้อมูลในเน็ตแน่นมากนะคุณท่าน ปิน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  ปิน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  หรือแล้วจะไปตอนกลับดี ตอนกลับก็นั่งเข้าเมือง แล้วก็อยู่ในเมืองแป๊บหนึ่งแล้วก็ ออกจากเมืองห้าสิบร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อยยี่สิบแต่ว่าก็ไปแวะในเมืองได้ <laughs> คือกระเป๋ากระเตงเตงไป
ไม่ ทิ้งไปเถอะ ไม่ก็เดี๋ยวเขาส่งไปรษณีย์มาค่ะ
เฮ้ย โอ้เสื้อผ้า
มีกระเป๋าใบเย็บๆมากันไม่ได้เอามา
ผัดไทย
กระเป๋าที่บ้านนะคะ
Best the best one ผัดไทย ไทย food โอ้ Thai food
กินแล้วค่ะ
อินเดีย food สิบเจ็ด โอ้อินเดีย อะไรเนี่ย ดี นายอันไหนแล้วอ่าวนาง โอ้โคซี่ โคซี่ Exchange รู้สึกมา Exchange เยอะแยะไปหมดเลยวะ
อ๋อ เดี๋ยว
โอ้พายเบอร์เกอร์ นิวยอร์กสองศูนย์สองสี่ คอลลาเจน โอ้
เราไม่เคยเดินฝั่งนี้เลยนี่
tourist